คุณผู้ชมตอนนี้เพื่อนบ้านเรากำลังมีข่าวใหญ่ค่ะ เป็นข่าวไม่ดีด้วยเรียกว่าสั่นสะเทือนไปทั้งประเทศเลย ก็คือที่มาเลเซียเนี่ยมีคดีล่วงละเมิดทางเพศของเด็กหลายร้อยคนที่อยู่ในสถานดูแลเด็กนะคะตำรวจมีการขยายผลสอบสวนแล้วไปจับกุมตัวคนที่เกี่ยวข้อง จับได้มากกว่าร้อยคน ในจำนวนนี้มีผู้บริหารของบริษัทขนาดใหญ่ของมาเลเซีย มูลค่าธุรกิจเนี่ยหลักพันล้านนะคะ ก็รวมอยู่ในคนที่ถูกจับกลุ่มด้วยคุณทิพย์ตะวันคดีนี้เนี่ยมันทำให้เห็นแผลที่ใหญ่มากในมาเลเซียเลยนะคะ
ใช่ค่ะ ข่าวนี้เรียกว่าสั่นสะเทือนไปทั้งวงการ แล้วก็สั่นสะเทือนไปทั้งสังคมมาเลเซียเลย แถมยังนำมาสู่คำถามสำคัญนะคะ ถึงการดูแลสวัสดิภาพของเด็กๆที่อาศัยอยู่ภายในสถานรับดูแลค่ะ จุดเริ่มต้นความสนใจในคดีล่วงละเมิดเด็ก ซึ่งเชื่อว่าน่าจะเป็นเหตุการณ์ครั้งเลวร้ายที่สุดในมาเลเซียในรอบหลายสิบปีเกิดขึ้นเมื่อสัปดาห์ที่แล้วค่ะ หลังจากตำรวจนะคะเขาเปิดเผยว่าได้เปิดปฏิบัติการ Op Global บุกตรวจค้นสถานดูแลเด็กจำนวน สิบแปด แห่งในรัฐเซลางอร์และอีก สอง แห่งในรัฐเนอกรีเซิมบิลันที่อยู่ติดกันค่ะ โดยสามารถช่วยเหลือเด็กอายุตั้งแต่ หนึ่ง ขวบไปจนถึง สิบเจ็ด ปีเอาไว้ได้ทั้งหมด สี่ร้อยสอง คน แบ่งเป็นชายแล้วก็หญิงอย่างละครึ่งนะคะ รวมทั้งจับกุมตัวผู้ต้องสงสัยที่มีอายุตั้งแต่ สิบเจ็ด ถึง หกสิบสี่ ปีเอาไว้ได้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คนค่ะ ในจำนวนนี้มีผู้ดูแลแล้วก็ครูสอนศาสนาอีกหลายคนรวมอยู่ด้วยค่ะ การสอบสวนของตำรวจชี้นะคะว่าเด็กๆถูกทำร้ายร่างกายและส่วนหนึ่งถูกล่วงละเมิดทางเพศค่ะ รวมทั้งมีรายงานว่าเจ้าหน้าที่สถานดูแลบังคับให้เด็กๆกระทำพฤติกรรมล่วงละเมิดล่วงละเมิดกันเองด้วยนะคะขณะที่การขยายผลสอบของตำรวจนำไปสู่การจับกุมตัวผู้ต้องสงสัยเพิ่มอีก สิบเก้า คน ในจำนวนนี้มี ซี อี โอ และผู้บริหารบริษัท Global Ikhwan Services and Business หรือว่า จี ไอ เอส บี ซึ่งถูกกล่าวหาว่าเป็นเจ้าของสถานดูแลเด็กรวมอยู่ด้วยค่ะ หลังจากตำรวจบุกตรวจค้นอาคารที่พัก สี่ แห่งในกรุงกัวลาลัมเปอร์ และยังจับกุมตัวผู้เกี่ยวข้องกับบริษัทนี้อีก ห้า คน บริเวณพรมแดนที่ติดกับประเทศไทยค่ะ บริษัท จี ไอ เอส บี เป็นบริษัทอิสลามที่มีธุรกิจครอบคลุมตั้งแต่ซูเปอร์มาร์เก็ตไปจนถึงร้านอาหารนะคะ และดำเนินธุรกิจในหลายประเทศค่ะ เช่นอินโดนีเซีย ฝรั่งเศส แล้วก็อังกฤษ มีมูลค่าทรัพย์สิน สามร้อยยี่สิบห้า ล้านริงกิต หรือมากกว่า สองพันห้าร้อย ล้านบาทนะคะ แต่ตำรวจเชื่อว่าบริษัทนี้มีความเชื่อมโยงกับกลุ่มศาสนาอัลอาคาม ซึ่งถูกรัฐบาลสั่งแบนเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ค่ะ ก่อนหน้านี้ ซี อี โอ ของบริษัท จี ไอ เอส บี ปฏิเสธข้อกล่าวหาเรื่องการล่วงละเมิดในสถานดูแลนะคะ แต่ยอมรับว่าเคยเกิดเหตุขึ้นสัก หนึ่งถึงสอง ครั้งเท่านั้นค่ะ และแม้ว่าการสืบสวนในคดีนี้จะยังไม่เสร็จสิ้น แต่เหตุการณ์ดังกล่าวก็จุดกระแสความกังวลขึ้นในสังคมมาเลเซีย เกี่ยวกับการดูแลสวัสดิภาพของเด็กๆในสถานดูแลค่ะ แล้วก็ระเบียบต่างๆของทางการมาเลเซียในการตรวจสอบองค์กรการกุศลในประเทศนะคะว่ามีเพียงพอแล้วหรือไม่ค่ะ นอกจากนี้ประเด็นนี้ยังทำให้คนหันมามองถึงปัญหาเรื่องของการล่วงละเมิดเด็กด้วยนะคะ โดยข้อมูลจากกรมสวัสดิการสังคมมาเลเซียเขาชี้ค่ะว่ามีเด็กถูกล่วงละเมิดเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ จากไม่ถึง หกพัน คนในปี สอง พันยี่สิบ นะคะ เพิ่มขึ้นเป็นมากกว่า แปดพัน คนเมื่อปีที่แล้ว ในจำนวนนี้คุณผู้ชมประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นเด็กผู้หญิง ตัวเลขของปี สองพันยี่สิบสาม เพิ่มขึ้นจากเมื่อ สิบ ปีที่แล้วเกือบ สอง เท่าค่ะ ส่วนตัวเลขของปีนี้นะคะ คุณผู้ชมจะเห็นว่าในช่วง หก เดือนแรกเนี่ยเขาบอกว่ามีเด็กถูกล่วงละเมิดในมาเลเซีย รวมมากกว่า สามพันแปดร้อย คน ซึ่งการล่วงละเมิดทางเพศเกิดขึ้นมากที่สุดค่ะ และกลุ่มที่ตกเป็นเหยื่อส่วนใหญ่ก็คือเด็กผู้หญิงนะคะ ตามมาด้วยการถูกละเลยและทำร้ายร่างกาย ซึ่งเด็กผู้ชายจะถูกกระทำมากกว่าเด็กผู้หญิง ขณะที่ส่วนที่เหลือก็มีทั้งการถูกพ่อแม่ทอดทิ้ง แล้วก็ถูกล่วงละเมิดทางอารมณ์ค่ะ ข้อมูลจากองค์กรที่ทำงานเพื่อช่วยเหลือเด็กๆเนี่ยเขาระบุเขาว่าในยุคหลังโควิด สิบเก้า มีเด็กถูกทอดทิ้งเพิ่มมากขึ้นนะคะ โดยสถานดูแลบางแห่งต้องรับเด็กเพิ่มขึ้นถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ สาเหตุส่วนหนึ่งค่ะ มาจากการที่พ่อแม่หย่าร้างหรือไม่ก็ไม่มีงานทำนะคะ ทำให้ไม่สามารถเลี้ยงดูลูกของตัวเองได้ ขณะที่ในปัจจุบันมีการประเมินค่ะว่าอาจจะมีเด็กอาศัยอยู่ในสถานดูแลประมาณ หกหมื่นสี่พัน คนทั่วประเทศค่ะ คดีนี้เป็นอีกหนึ่งคดีใหญ่เกี่ยวกับเด็กที่เกิดขึ้นในประเทศบ้านเพื่อนบ้านของเรานะคะ คดีนี้ไม่ใช่คดีแรก แล้วก็ไม่น่าจะใช่คดีสุดท้ายด้วยคุณเจชตาคุณพรวดี ก็ได้แต่หวังนะคะว่าการเปิดโปงความเลวร้ายที่เกิดขึ้นจะช่วยทำให้ชีวิตของเด็กๆกลุ่มนี้ดีขึ้นได้บ้างค่ะ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ